สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 นะครับของเดือนกันยายน แล้วก็นับว่าเป็นสัปดาห์ที่ 37 นะครับของนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์แล้วนะครับ สำหรับสภาพส้มโอของเราในระยะนี้ครับจะเป็นระยะของการทำใบส้มโอรุ่นที่ 1 แล้วนะครับเพื่อชาวสวนจะต้องหมั่นรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเร่งให้ต้นส้มโอเนี่ยผลิยอดใหม่พร้อมๆกัน การใส่ปุ๋ยเคมีควรใช้สูตรเสมอครับ เช่น 15 15 15 หรือว่าอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีที่มีสูตรตัวหน้าหรือตัว N สูงนะครับอย่างเช่น 25 7 7 ถ้าต้นส้มโอของเราเนี่ยอายุไม่เกิน 7 ปีครับใส่ต้นหนึ่งประมาณสัก1ถึง 1.5 กิโลกรัมแต่ว่าถ้าต้นส้มโอที่มีอายุมากกว่า 7 ปีนะครับใหญ่แล้วนะครับก็สามารถใส่ต้นละประมาณสัก 1.5 ถึง 2 กิโลกรัมได้เลยครับ หรือว่าอาจจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับพวกมูลสุกร มูลไก่หรือมูลวัวครับต้นถึง 3-5 กิโลกรัมได้นะครับ ภายหลังจากการตัดแต่งครับเมื่อต้นส้มโอเริ่มผลิยอดแล้วนะครับเพื่อชาวสวนคงต้องรดน้ำภายหลังจากที่ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับเพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยละลายและพร้อมได้เป็นประโยชน์และรากส้มโอก็สามารถดูดซึมซับธาตุอาหารได้ทันทีในกรณีที่สภาพดินเปรี้ยวนะครับหรือสภาพดินมีค่าความเป็นกรดด่างต่ำนะครับหรือตัวเลขความเป็นกรดอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 6.5 นั้นนะซึ่งเราสามารถสังเกตได้นะครับ ดินเราเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่แข็งกระด้างนะครับไม่ค่อยร่วนซุยแล้วก็ไม่ค่อยอุ้มน้ำนะครับซึ่งจะทำให้รากส้มโอเราเนี่ยไม่สามารถแผ่กระจายออกมากินปุ๋ยในดินได้ทำให้ต้นส้มโอเนี่ยไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ในกรณีนี้ครับเพื่อชาวสวนสามารถใส่ปูนขาวนะครับหรือปูนโดโลไมต์เนี่ยประมาณต้นละ 3-5 กิโลกรัมได้นะครับและควรต้องรดน้ำนะครับให้ปูนละลายเพื่อปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินก่อนนะครับก่อนการใส่ปุ๋ยเคมีอย่างน้อย 10-15 วันนะครับ